สวัสดีค่ะ มาดูโชคลาภดีกว่า อุ้ย กระโดดลงมาเลย โชคลาภ ลาภ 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 ลาภมีรอเรือด้วย 4ใบ อยากได้เยอะๆ ใครบ่นอยากได้โชคลาภเยอะๆโชคลาภ ไหนอะ โชคลาภอยู่ไหน โอ้ย มีคนเครียดคิดมากปวดหัว ผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้าน โชคลาภ โชคลาภ ทำไมพลังงานไม่ขึ้นโชคลาภเลย เงินมาและ8เหรียญ งาน โชคลาภ <laughs> อยู่ไหนอะ ช่วงเนี้ยถ้าหวังจะได้โชคลาภลอยแบบเป็นเงินยังไม่มีนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วย แค่จะไม่โกหก แค่จะพูดตามหน้าไพ่ แต่ไพ่บอกว่าคุณจะ ช่วงเนี้ยจะค่อนข้างแบบเบาใจลงแล้ว จะชิล ทำอะไรก็ชิล ไปไหนก็ชิล ชิลอ่ะ สบายสบาย ชิลชิล งานประสบความสำเร็จ ได้รับคำชื่นชม พวกที่อิจฉาคือพวกที่ ไม่ได้หวังดีปล่อยช่างมัน เพื่อนๆคุณที่เขาแบบใส่ใจหวังดีเขาก็จะชื่นชมยินดีกับคุณ งานประสบความสำเร็จดีค่ะ เงินก็ ดีนะ มากกว่าดีอ่ะ มันไม่ได้ว้าวอ่ะ มันไม่ได้ว้าว แต่แบบดีไปได้ ชิลอยู่ได้ สบายสบาย อารมณ์นี้เลยค่ะ ยังมีพอได้แบบแบ่งปันทำบุญทำทานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อนุโมทนาบุญด้วยนะ เหมือนที่ผ่านมามันหนักหนักหน่วงหน่วงเนาะ เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือชิลแล้วอะ ยินดีด้วยนะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นโชคลาภได้ไหมเนี่ย